每个人都有心酸。
กางเกงในไง
แกให้เสี่ยวเจี๋ยซื้อกางเกงในให้เหรอ
ก็เธอไม่ได้ปฏิเสธนี่
เพราะว่าเสี่ยวเจี๋ยไม่คิดเล็กคิดน้อยกับแก แกนี่มันตัวแสบแกเป็นใครกันฮะกล้าให้ผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานซื้อกางเกงในให้แก
แล้วมันทำไมล่ะครับ
แก
โถเอ้ยเลือกกางเกงในไม่เสร็จสักทีนะ
โอเคโอเคจะเสียงดังทำไมเนี่ย
ก็ดังปกตินะแต่เธอเหมือนโรคจิตเลยเลือกมาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้ว
ก็แหมฉันไม่มีประสบการณ์นี่นาใครจะรู้ว่ากางเกงในชายมีหลายรุ่นขนาดนี้
เธอก็เลือกให้เขาไปเลยทั้งขาสั้นทรงสามเหลี่ยมจะซื้อให้เขาสองสามตัวก็สิ้นเรื่องแล้วนี่
เธอมาซื้อสิ
นี่ก็สวยดีนี่ นี่ก็ด้วย มีหน้าล่ะถึงเลือกไม่เสร็จ เลือกไปเหอะสักตัว
เอ๊ะ พวกเธอรู้จักกันเหรอ
รู้จักเหรอ
ครั้งก่อนผมไม่ทันได้แนะนำตัวชุยเกอครับ
อ๋อ
ผู้ชายคนนั้นน่ะอายุ30กว่าบอกว่าตัวเองมาจากครอบครัวแพทย์แผนจีนมีคนเดินตามตั้งหลายคนเธอรู้ไหมว่าเขาชื่ออะไร ชุยเกอแกล้งทำเป็นเจ้าเล่ห์อะไร ใครเป็นคนตั้งชื่อให้เนี่ย
อ๋อ เกอที่แปลว่าพี่ใหญ่เหรอ
เกอที่แปลว่าเพลงครับ
อ๋อ อ๋อ
คุณชอบแบบนี้เหรอ
คุณสิชอบแบบนี้
ผมไม่เคยใส่นะ อ๋อผมช่วยคุณเอง
ไม่ต้องค่ะ
อุตส่าห์บังเอิญเจอกันกินข้าวสักมื้อไหม
กินบ้าบออะไรหรอ
อ้าว
การเลี้ยงดูเด็กผู้ชายไม่ตีไม่ดุเลี้ยงดูเด็กดี
จวงเจี๋ยส่งมาเหรอครับ
อืม เย็นนี้อยากกินอะไรเหรอ
อะไรก็ได้แล้วแต่คุณย่าเลย
ไม่มีอะไรอยากบอกฉันเหรอ
เอ่อ เช่นอะไรอ่ะ
อืม นี่เกิดอะไรขึ้น
ผมให้จงเจี๋ยช่วยซื้อเสื้อผ้าให้ผมช่วงนี้ผมงานยุ่ง
อ่ะ เนี่ยเหรอ
กางเกงในไง
แกให้เสี่ยวเจี๋ยซื้อกางเกงในให้เหรอ
ก็เธอไม่ได้ปฏิเสธนี่
เพราะว่าเสี่ยวเจี๋ยไม่คิดเล็กคิดน้อยกับแก แกนี่มันตัวแสบ แกเป็นใครกันฮะ กล้าให้ผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานซื้อกางเกงในให้แก
แล้วมันทำไมล่ะครับ
แก ขอให้พระลงโทษแก แกไม่เห็นเธอเป็นผู้หญิงหรือไง
ไม่ใช่ซะหน่อย
ช่างเถอะ แกมันไม่มีหัวใจ ไม่คู่ควรกับเสี่ยวเจี๋ย
คุณย่าชอบเธอมากเหรอ
เฮ้ย ชอบแล้วมีประโยชน์อะไร
มีประโยชน์สิครับ ผมบอกคุณย่าแล้วไม่ใช่หรือไง เรื่องหาคู่น่ะให้คุณย่าจัดการให้หมดเลย
อ๋อ
คุณย่าชอบใคร ผมก็จะแต่งงานกับเขา